แม่บ้านตุรกีสวัสดีค่ะ ขั้นแรกนะคะเราจะใช้แป้งทำขนมปังนะคะแล้วก็แป้งเค้กนะคะใครไม่มีแป้งเค้กก็ใช้แป้งอเนกประสงค์นะคะเปิ้ลก็ใช้แป้งอเนกประสงค์นะคะ เพราะว่าที่ตุรกีไม่มีแป้งเค้กขายนะคะจากนั้นค่ะนมผงค่ะใครไม่มีนมผง ใช้ Coffee Mate นะคะหรือถ้าใครไม่มีทั้งนมผงทั้ง Coffee Mate ก็ไม่ต้องใส่ค่ะนะคะสำหรับทำทานเองนะคะแต่ถ้าทำทานขายต้องใช้นมผงนะคะนะทำทานเอง ไม่มีนมผงใช้ Coffee Mate ถ้าไม่ Coffee Mate ก็ไม่มีก็ไม่ต้องใส่ นะคะทำทานเองไม่เป็นไรแต่ถ้าทำขายเราต้องควบคุมคุณภาพนะคะต้องใช้นมผงนะคะ นะแป้งก็เหมือนกันนะคะทำทานเองไม่มีแป้งเค้กก็ใช้แป้งอเนกประสงค์ได้นะคะแต่ถ้าทำขายจำเป็นจะต้องใช้แป้งเค้กนะคะ จากนั้นค่ะพักเอาไว้ค่ะ เตรียมอ่างผสมค่ะใส่ไข่ไก่ลงไปนะคะหนึ่งฟอง เปิ้ลตีไข่ไก่เล็กน้อยนะคะแล้วตักออกนะคะ ไข่ไก่นี้ให้ได้ประมาณ ห้าสิบถึงห้าสิบห้า กรัมคือใบกลางนะคะเปิ้ลไม่มีใบกลางนะคะเปิ้ลมีใบใหญ่เพราะฉะนั้นเปิ้ลก็ตักออกหน่อยนึงนะคะ น้ำค่ะน้ำเย็นนะคะ นมเย็นๆค่ะ ไข่ก็จากตู้เย็นเลยนะคะ เกลือค่ะ น้ำตาลทรายค่ะจากนั้นคนให้เกลือและน้ำตาลทรายละลายดีค่ะ ตามด้วยส่วนของแป้งค่ะ ยีสต์ค่ะเปิ้ลใช้ instant นะคะเพราะฉะนั้นเปิ้ลไม่ proof นะคะใครใช้ยีสต์ธรรมดา proof ก่อนนะคะ จากนั้นคนให้ทุกอย่างเข้ากันค่ะให้หมดผงแป้ง สูตรนี้ แฉะแต่ก็ไม่ได้แฉะมากนะคะนวดมือได้นะคะใครนวดเครื่องก็นวดเครื่องได้เลยนะคะ แฉะนะคะสูตรนี้ นะถ้านวดมือใช้นวดสลับฟาดนะคะ นะแต่ถ้านวดเครื่องก็นวดได้เลยค่ะนวดจนเป็นฟิล์ม นะนวดมือก็ต้องขึ้นฟิล์มนะคะสูตรนี้เอ่อจะฟิล์มมากฟิล์มน้อยไม่เป็นไรแต่จะต้องขึ้นฟิล์มนะคะ เมื่อหมดผงแป้งดีแล้วนะคะ ให้แน่ใจนะคะว่าหมดผงแป้งตามขอบเนี่ยเก็บมาด้วยนะคะ จากนั้นนะคะใส่ เปิดแป้งค่ะ นะคะ ใครนวดมือใช้เนยอุณหภูมิห้องหรือเนยเย็นนะคะ ใครไม่ได้นวดแบบเปิ้ลนะคะ ให้ใช้เนยละลายนะคะ แต่เนยละลายจะต้อง หายร้อนแล้วนะคะ ละลายมาใหม่ๆไม่ได้นะคะ ต้องหายร้อนก่อนนะ ละลายแล้วตั้งทิ้งเอาไว้ให้หายร้อน นะคะ จากนั้นสูตรนี้พิเศษค่ะ น้ำมันพืชค่ะ เปิ้ลใช้ทั้งสองอย่างนะคะ คนให้ส่วนผสมเข้ากันค่ะ ใส่เนยไปแล้วเขาแฉะคือปกตินะคะ ถ้าใครไม่นวดแบบเปิ้ลใช้เนยละลายนะคะ เขาจะเข้ากันง่ายกว่า เอ่อ คือมันจะคนผสมกันง่ายกว่านะคะ ถ้าใครนวดเครื่องหรือนวดมือใช้เนยเย็นนะคะ นะ ย้ำนะคะ ย้ำ ใครไม่นวดแบบเปิ้ลเนี่ยให้ใช้เนยละลาย เพราะเขาจะเข้ากันง่ายกว่า นะคะ ใครนวดมือนวดเครื่องเนยเย็นๆนะคะ เนยเย็นๆ ย้ำย้ำ เนยละลายก็ต้องละลายแล้ว วางให้หายร้อนก่อนนะคะ เดี๋ยวเปิ้ลจะใช้ไม้เนี่ยคนจนกลูเตนเขาขึ้นนะ แล้วก็ แป้งฟอร์มตัวดีนะคะ ระยะเวลาคนประมาณ เจ็ดถึงสิบ นาทีขึ้นไปแล้วแต่แรงนะคะ นะเปิ้ลใช้วิธีเขี่ยแบบนี้นะคะ เดี๋ยวแป้งเขาจะเข้ากันเองค่ะ นะ ย้ำนะคะ ใครไม่นวดแบบเปิ้ลใช้ไม้คนแบบนี้ คนไปบี้ไปนะคะ เจ็ดถึงสิบ นาทีขึ้นไปนะคะ จนเขาเป็นฟิล์มนะคะ นะคะ เขี่ยไปเนี่ยจะเห็นว่าแป้งแฉะนะคะ แป้งแฉะนะ แต่ตอนนี้เนี่ยเขามารวมกันแล้วนะคะ เนี่ยเขามารวมกันเป็นก้อนแล้ว ก็ใช้ได้แล้วนะคะ นะ เดี๋ยวเราจะดูฟิล์มกันนะคะ เป็นเขี่ย ทั้งดันแบบนี้ทั้งคนบ้างอะไรบ้างนะคะ ถ้าให้นวดมือก็เอามานวดไปฟาดไปนะ จะมาดูฟิล์ม นะ นะ ใช้ไม้นวดก็ขึ้นฟิล์ม นี่ แต่ฟิล์มอาจจะไม่เท่า เอ่อ เรียกอะไร ไม่เท่ากับนวดเครื่องหรือฟาดมือนะคะ นะ ถ้าให้ทำขายก็นวดเครื่องนะคะ นวดให้ฟิล์มเลย มันได้แค่นี้โอเคพอแล้วนะคะ เมื่อยมือแล้ว <laughs> ก็พอ นะ เดี๋ยวเราจะพักแป้งเลย ฟิล์มประมาณนี้ใช้ได้แล้วนะคะ แต่ใครทำขายต้องให้ฟิล์มมากกว่านี้นิดนึงนะคะ จะได้นุ่มๆนะ นะ จะเห็นว่าเขาไม่ค่อยติดโถ แต่ติดมือนะคะ ติดมือนิดนึง นะคะ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำมันเล็กน้อยกันติด ลูบน้ำมันเล็กน้อย น้ำมันพืชนะคะ ประมาณเท่านี้หนึ่งช้อนชา ลูบมือค่ะ แล้วก็เอาโดขึ้นมา ลูบโถ กันติดนะคะ แล้วก็ลูบที่โดด้วย เก็บโดเนี่ยจะเห็นเนี่ยเขาดึงๆนะคะ เขาดึงๆ นิ่มหน้านิ่ม สูตรนี้นิ่มมาก แป้งนิ่มนะคะ โอเค พักแป้งให้ขึ้นเป็นเท่าตัวค่ะ ตอนนี้นะคะ แป้งก็ขึ้นเป็นเท่าตัวดีแล้วนะคะ แป้งแฉะนะ สูตรนี้แป้งแฉะนะคะ แต่ว่าไม่ค่อยติดมือนะคะ เพราะไขมันเยอะนะคะ สูตรนี้แป้งขึ้นช้านะคะ เพราะว่าไขมันเยอะแล้วก็มีไข่นะคะ นะ เป็นปกติ ขึ้นช้ากว่าสูตรปกติเล็กน้อยค่ะ ไม่เยอะ แต่ขึ้นช้ากว่านะคะ เดี๋ยวเราจะมาชั่งเราก็แบ่งแป้งนะคะ ไล่ลมด้วย ได้สี่ร้อยกรัม ก็แบ่งก้อนละสี่สิบกรัมนะคะ สิบก้อน โอเค เป็นแบ่งครบแล้วนะคะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราคลึงกลมค่ะเราทำขนมปังเนี่ย ทำตามลำดับที่เราแบ่งแป้งนะคะ นะ เราตัดอันไหนก่อนเราก็คลึงอันนั้นก่อน คลึงอันไหนก่อนก็ขึ้นรูปอันนั้นก่อน นั่นเองนะคะ เมื่อคลึงกลมเสร็จแล้วนะคะ เราคลุมผ้านะคะ หาผ้าหรือพลาสติกคลุมก็ได้นะคะ พักเอาไว้ค่ะ สิบนาทีค่ะ เมื่อพักแป้งครบเวลาแล้วนะคะ เราจะหยิบมาทำทีละก้อนนะคะ รีดค่ะ รีดนะคะ ให้ยาวประมาณหนึ่งคืบ ประมาณหนึ่งคืบอะค่ะ นะ แต่ว่าไม่ต้องหนามาก จากนั้นตัดค่ะ ตัดเป็นสามเส้นค่ะ ถักเปีย แป้งนิ่มนะคะ เหลว แต่ไม่ค่อยติดมือนะคะ ถักตรงตะเข็บตรงปลายเปียเนี่ยเราหงายมาแล้วตรงเนี้ยเก็บให้ดีนะคะ เวลาแป้งขึ้นหรือเวลาอบเขาจะได้ไม่เด้งออกมา แบบนี้นะคะ จากนั้นวางเรียงบนถาดอบค่ะ เมื่อขึ้นรูปเสร็จหมดแล้วนะคะ ทั้งสิบชิ้นนะคะ เดี๋ยวเราจะพักให้ขึ้นเป็นเท่าตัวนะคะ เกือบเกือบสองเท่านะคะ แต่ไม่ต้องสองเท่ามากนะคะ ประมาณเท่าครึ่งนะคะ พักแป้งครบเวลาแล้วนะคะ เปิ้ลวอร์มเตาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะ ทาหน้านะคะ ด้วยไข่หนึ่งฟองนะคะ แล้วก็นมค่ะหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เมื่อทาไข่เสร็จแล้วนะคะ นำเข้าอบได้เลยค่ะ สุกออกมาแล้วนะคะ น่าทานมากๆเลยนะ เดี๋ยว เราวางให้เขาเย็นสนิทเป็นอุณหภูมิห้องนะคะ เราค่อยมาทาเนยและชุบน้ำตาลค่ะ นุ่มมากๆนะคะ เดี๋ยวเราจะทาเนยนะคะ ให้ใช้แป้งแข็งๆหน่อยนะคะ ชุบเนยทา ทาเนยให้ทั่วๆนะคะ หนาๆมากน้อยตามชอบนะคะ ใช้เนยนิ่มนะคะ นะคะ จากนั้นชุบน้ำตาลค่ะ ได้เรียบร้อยแล้วค่ะ ขนมปังเนยน้ำตาลนะคะ น่าทานมากๆเลยค่ะ นะคะ ยังไงก็เนี่ยนะคะ นุ่มๆเลยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกด subscribe นะคะ กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เปิ้ลด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ ลาไปทานขนมปังก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ